ครับวันนี้เราจะมาดูการเปลี่ยนคีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กแบบฝังกันนะครับ แบบฝังในที่นี้ก็คือมันจะเป็นรุ่นใหม่นะครับ ที่มันโผล่แค่ปุ่มนะ แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้ง่ายนะครับ ก็คืองัดขึ้นแล้วก็ใส่ลงไปแค่นั้นเอง แต่ว่าถ้าเป็นแบบฝังเนี่ยสังเกตนะครับ มันจะโผล่แค่ปุ่มขึ้นมาเห็นไหมเนี่ยครับ ตัวใหม่ที่สั่งมา ก็จะเป็นลักษณะตัวคีย์บอร์ด แล้วก็มีสายแพรในตัวแบบนี้นะครับ เนี่ยสังเกตว่าเห็นไหมตัวตัวใหม่ที่เราสั่งมานะครับ อ่าโอเคนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ใส่ได้นะครับ คีย์บอร์ดหนึ่งตัวเนี่ยมันสามารถใส่ได้หลายรุ่นนะ คือเขาออกแบบมาเนี่ยไม่ใช่ว่าคีย์บอร์ดตัวเดียวใส่ได้รุ่นเดียวนะ มันใส่ได้หลายรุ่นนะครับ ดังนั้นเวลาสั่งก็สั่งให้ตรงรุ่นของโน้ตบุ๊กนะครับ อ่ะตอนนี้เทียบดูก็โอเค อ่าทีนี้ในการที่เราจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ เราจะต้องทำการรื้อเครื่องนะโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่เนี่ยนะครับ ที่มันโผล่แค่ปุ่มนะ อ่า ก็ทำการคลายน็อตด้านหลังทุกตัวเลยนะครับ คลายน็อตด้านหลังทุกตัว ต้องออกให้หมดนะครับ ไม่งั้นมันจะติดนะครับทำให้เราไม่สามารถงัดงัดตัวครอบได้นะครับอ่าโอเค หลังจากเอาน็อตออกทุกตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาดูการอ่าเลาะตัวฝาครอบหลังของโน้ตบุ๊กกันนะครับ ก็ใช้เล็บจิกลงนะครับ บริเวณขอบนะ จากนั้นเลาะเลยครับ โน้ตบุ๊กรุ่นใหม่เนี่ยมันจะเป็นแค่ฝาครอบนะ อ่า มันจะเป็นครอบนะครับ มันจะยกได้ไม่ว่าจะเป็นบางรุ่นเนี่ยอาจจะยกด้านบนขึ้นแบบนี้นะครับ หรือบางรุ่นอาจจะยกตัวครอบด้านล่างขึ้นออกนะ มันแล้วแต่รุ่นนะครับที่เขาออกแบบมาตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กของ ASUS นะครับ ASUS นะทีนี้เราก็จะเจอสายแพรสองเส้นคือสายแพรของ Touch Touchpad นะครับ ก็คือเมาส์ที่ตัวคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดของมัน เราก็ต้องถอดสายแพรทั้งสองเส้นออกนะครับ จากนั้นโน้ตบุ๊กตัวนี้เราก็เอาไปวางไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เราจะมาทำการรื้อคีย์บอร์ดเก่าออกนะครับ เนี่ยมันจะยากตรงนี้แหละนะครับ มันจะไม่เหมือนกับโน้ตบุ๊กรุ่นเก่านะรุ่นเก่าแค่งัดขอบขึ้นแล้วก็เอาสายแพรออกเสร็จเลยนะครับ แต่ของรุ่นใหม่เนี่ยนะครับ มันจะมีตัวตัวตัวครอบอยู่แล้วก็ทำให้ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมันโผล่ไปแค่ปุ่มเห็นไหมนะครับ เราต้องลอกพวกนี้ออกทั้งหมดเลยนะครับ ต้องยกออก แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดเก่าเนี่ย มันจะถูกอ่าเหมือนกับ เหมือนกับเขาทำพลาสติกนะครับ ที่มันโผล่ขึ้นมาแล้วก็เหมือนกับทำให้มันปากมันบานไว้นะครับ เพื่อล็อกคีย์บอร์ดอะนะครับ ดังนั้นหลังจากเราใส่ตัวใหม่เข้าไปเนี่ยนะครับ เราจะต้องทำการล็อกคืนนะครับ การล็อกคืนอาจจะใช้กาว กาวเหมือนกับกาวยางอะกาวแท่งนะครับ หรืออาจจะใช้กาวน้ำสำหรับติดติด พวกโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ติดขอบเอา นะครับ หรือก็หาวิธีนะครับ หรืออาจจะใช้หัวแรงนะครับ ทำให้ตัวพลาสติกตัวนี้มันบานกลับคืนเหมือนเดิมก็ได้แล้วแต่นะครับ ขึ้นแต่กับช่างแต่ละแต่ละคน หรือบางช่างอาจจะใช้กาวสองหน้าติดขอบก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่าอันนี้ขึ้นอยู่กับการการทำงานเนาะ นะครับเนี่ยจะเห็นว่าเวลาเราออกนี่ยาก นะครับ มันจะไม่เหมือนกับ คีย์บอร์ดรุ่นเก่านะ ตัวนี้ที่มันติดนี่คือมันติดพลาสติกที่มันโผล่ขึ้นมานะครับ มันโผล่ขึ้นมาเพื่อล็อก เราก็ทำการงัดออก ท่านจะเห็นเศษพลาสติกดำๆเห็นไหมเวลาผมงัดเนี่ยมันจะออกเต็มเลยเห็นไหมที่เป็นดำๆอ่ะนะครับ บริเวณด้านข้างอ่ะ นะครับ มันจะกระเด็นออกเต็มเลย ก็คือตัวที่มันล็อกไว้นั่นเองนะครับ อ่าเราก็ทำต้องทำการงัดออกนะครับ แต่มันไม่ มันก็ไม่ได้แข็งนะ มันเป็นเป็นพลาสติกที่เหมือนกับเขาทำล็อกไว้ บางๆนะครับ เนี่ยครับ มันอยู่ลักษณะแบบนี้ อ่า โอเค หลังจากเรายกตัวนี้ออกปุ๊บนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการเอาตัวคีย์บอร์ดออกจากตัวแผ่นนะครับ แผ่นใหญ่ทีนี้ ตัวนี้ก็เป็นแผ่นรองธรรมดานะครับ อ่า ส่วนตัวนี้เป็น เป็น เป็นแผ่นฟอยล์ที่เขาติด ติดล็อกไว้เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวนี้ เนี่ย ตัวคีย์บอร์ดนะครับ ก็ทำการลอกออกเลย จะเห็นว่าแน่นอยู่นะ นะครับ ยกออกมา อ่า ก็เป็นแผ่นคีย์บอร์ดเหมือนกับที่เราสั่งมานั่นแหละนะครับ แต่ว่ามันยากตรงที่เราถอดมาเปลี่ยนเนี่ยนะครับ อ่า โอเค หลังจากเราเอาตัวเก่าออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะทำการเอาตัวใหม่มาใส่นะ ตัวเก่าอาการเป็นยังไงถึงถึงได้เปลี่ยนนะครับ อาการก็คือปุ่มค้างนะครับ ปุ่มค้างหรือปุ่มรวนนะ เวลากดปุ่มนึงนะครับ ไปอีกปุ่มนึงเลยนะครับ หรือบางทีนี่ค้างนะครับ อาการคีย์บอร์ดค้างก็คือเวลาเราเปิดเครื่องแล้ว อ่า โน้ตบุ๊กเรามันจะร้องเสียงตีดยาวเลย แต่ภาพขึ้นจอนะ แต่ถ้าร้องเสียงตีดยาวภาพไม่ขึ้น อันนั้นเป็นที่แรมนะครับ อ่า ตอนนี้เราจะใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ ก็ลอกกาวสองหน้าออกนะแบบนี้ อ่า จากนั้นก็ทำการใส่ประกอบคืนครับ แล้วค่อยทำการล็อก เดี๋ยวจะทำการล็อกให้ดูนะครับ โดยใช้ไอผมจะใช้หัวแรงนะ เป็นตัวช่วยล็อก เราจะเห็นว่าเวลาเราวางลงไปเนี่ย มันจะมีตัวพลาสติกที่มัน มันเหมือนกับว่าเป็นเสาเล็กๆอ่ะ มันโผล่ขึ้นมาที่คีย์บอร์ดอยู่นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาหัวแรงเนี่ยมาช่วยทำให้เสาตัวนั้นมันบานออกเพื่อล็อก อ่า ตัวนี้ก็เป็นสายแพรนะครับ ส่วนเส้นขาวๆเนี่ยเส้นเล็กๆเนี่ยเป็นสายแพ touchpad นะครับ touchpad ก็คือตัวเมาส์ที่เราใช้เลื่อนที่คีที่คีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับ touchpad อ่านะครับ ถ้าสายเส้นนี้หลวมหรือขาดก็จะทำให้เมาส์ไม่ทำงานนะครับ อ่าโอเคเนี่ยครับหลังจากเราใส่เสร็จ อ่าเราก็จำเป็นต้องล็อกนะครับทีนี้ ไม่งั้นมันจะไม่อยู่นะ นะครับเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีตุ่มขึ้นมานะครับที่มันเป็นลักษณะเหมือนกับเสาพลาสติกที่มันโผล่ขึ้นมา อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการล็อกครับทีนี้ ก็ใช้หัวหัวแรงนะครับจี้พลาสติกให้มันบาน อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะทำเร็วนิดนึงนะนะครับ แล้วก็จี้พลาสติกให้มันบานออกเพื่อล็อก อ่าปกติมันก็จะมันก็จะบานออกแบบนี้แหละครับก่อนที่เราจะถอด นะครับเราก็ทำให้ทำให้มันบานออกเพื่อล็อกแบบนี้ ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคแต่ละท่านนะ นะครับบางท่านอาจจะวางกาวสองหน้าก็ได้นะครับแล้วแต่ นะครับ อ่าโอเคหลังจากเราใส่เสร็จเนาะ ต่อมาเราจะทำการใส่คีย์บอร์ดเข้าที่กับโน้ตบุ๊กนะครับทีนี้ ก็ทำการลอกตัวพลาสติกที่มัน ติดอยู่ที่สายแพรออกนะครับ อ่าจากนั้นก็นำสายแพรเสียบเข้าที่เมนบอร์ดนะครับ ต้องเสียบให้แน่นนะครับ มันจะมีสายแพรอยู่สองเส้นคือสายแพรของคีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กนะครับที่เราเปลี่ยนเข้าไปแล้วก็สายแพรของ touchpad นะครับ touchpad อ่าเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ ปกตินี่มันจะทำไม่ได้ยากแบบนี้นะครับแต่พอดีกล้องผมเนี่ยมันอยู่ข้างบนพยายามให้กล้องเห็นนะก็เลยพยายามยกโน้ตบุ๊กขึ้นมาให้ดูด้วยนะครับ เนี่ยเวลาเราใส่ก็ทำการสอดเข้าไปแบบนี้ จากนั้นก็ทำการล็อกนะครับเนี่ย จากนั้นก็ล็อกใส่ตัวล็อกเข้าไปบีบตัวล็อกลงอ่ะเพื่อล็อก อ่าอย่าทำตัวล็อกหลุดนะถ้าตัวล็อกหลุดในสายแพรหลวมนะครับไม่อยู่ทำให้เราทำงานไม่ได้นะโน้ตบุ๊กอ่าตัวคีย์บอร์ดก็จะไม่ทำงานนะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับนี่ สายแพรของ touchpad นะครับ ก็เสียบเข้าแล้วก็ล็อก อ่าหลังจากที่เราใส่เสร็จนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับเสียบเข้าแล้วก็ล็อกทั้งสองตัว นะครับ จากนั้นเราก็ทำการกดตัวแผ่นคีย์บอร์ดเนี่ยลงนะครับมันก็จะทำการล็อกเองเลย นะครับมันก็จะทำการล็อกเลยกดให้มันเข้าล็อก ก็วางให้ตรงตำแหน่งนะครับจากนั้นก็ดันลงเลย มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับฝาครอบโทรศัพท์อะครับมืออ่าโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะ จะว่ายากก็ไม่ยากนะแต่ยากตรงเปลี่ยนอะไหล่นี่แหละนะครับ แต่ถอดเนี่ยไม่ยากนะ อ่าโอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการขันน็อตอัดคืนทุกตัวนะครับ มันจะทำให้คีย์บอร์ดตัวนี้มันแน่นนะครับ ตัวครอบด้านบนเนี่ยแน่นนะครับ เราก็ทำการใส่น็อตทุกตัว จากนั้นคีย์บอร์ดของเราก็จะสามารถใช้งานได้ปกติละ อ่าโอเคนะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับท่านไหนที่อยากเปลี่ยนคีย์บอร์ดด้วยตัวเองนะครับ ก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทางกันแล้วกันนะครับ ถ้าติดปัญหาตรงไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ สอบถามได้นะครับ แต่ว่าในบางครั้งเนี่ยบางทีสอบถามมาอาจจะตอบช้านิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมเป็นครูนะ ผมต้องสอนตลอดเลยนะครับ แล้วก็มีเวลาว่างในช่วงเย็นเท่านั้นนะครับ บางทีก็ติดซ่อมโทรศัพท์ในช่วงเย็นด้วยนะครับ ดังนั้นเวลาที่จะมาแนะนำเนี่ยก็อาจจะน้อยนิดนึงนะนะครับ แต่คลิปที่ทำออกมาก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านแหละนะครับ อ่าโอเคนะ ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆนะนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆ ลองกดเข้าไปที่ช่องนะครับ ช่องที่ช่องสอนonline เนี่ย ลองเลื่อนดูตอนนี้คลิป สองพัน เกือบ สามพัน คลิปแล้วนะครับ เป็นความรู้ล้วนๆเลยนะครับ รับรองว่าเป็นประโยชน์กับทุกท่านแน่นอน อ่า ก็พยายามคัดสรรคลิปดีๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็ อ่า บางคลิปเนี่ยก็เอามาจากคำถามนะ หลายท่านที่ถามมานะครับ โอเคครับ เอาไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ